บายดีพี่น้องสบายดียามสาวๆพี่น้องคนกันตื่นน่น้องหัวก็ยังหองอยู่พราะพวกันคือเก่ากับช่องบาดเจ็บพี่น้องเอ้ยวันนี้ว่าจะวาจะพาหลอบทงให้ต้นหัวทำไมเนาะเออพี่น้องลื่นเหมือนน้ำน้องละไม้นะพี่น้องไล่เออไปไปเบิ่งตะก้าไหมง่ยก่อนไหม เบึงตาการกรพี่น้องมันยาวสนันใดแหละน้ำหน้าก็ลายแล้วเดว้จะจ้างคนหลกกา้าหลกก้าดำหนาแล้วนะเบึงกากับพี่น้อง จะจะวันยาเยมา,าจากน้องอน้นองเอ้ย้าเจไปลงคลิปตั้งว่าสองมือแล้วลว้านนี่หรอซึมซึมซึมสาวๆอยู่มันไม่หมวนในกระตนกระโตเลยไม่ด้องลงคลิปเลย Tên hoa cả nó đi Để... cả cái nhân loại nhân nó nhở hoa bừng cả đúng không hay đây tôi con nè vợ. nhỏ cái hộp này là bò <laughs> hai đấy hai này cái nọ to còn tay cái hồ sức và sẵn nó nó đại sẵn nó xong này. sẵn nó sẵn lại พี่น้องตเวนก็งามงามงามขนาดเลยก็คิดว่าอยากลกให้แหละพี่น้องจะไม่ถักสสัน มากเลยแดดกำลังออกพี่น้องเอ้ยอเหลืองตาเลยงามพี่น้องอาทิตย์พระอาทิตย์ยามเช้ากับท้องนา เพราะบ้านเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ยแล้วแซวอยากไปหาเฮ็ดเพิ่วมาลงมาถ่ายคลิปก่อนก็เลยลงมาว่าีนกับบุนบ้านแลพี่น้องหกไปถ่ายคลิปดอกมนไล่ยช่าเลยแย่เสียเตือนก็ไล่ ส่ำนี um ah analyze, ata, ้ก็ยาวแล้วเนาะบ่ทันยาวเต็มทีนะครับ2ยาวแลวนะแต่ก็ยังบ่มียาวเต็มที่นะประเต้พุ่นแล้วมันสิวักสิขาด mất cả một hai vài loại. Giờ khởi đi băng cát về thau phòng con. Nói như băng muốn xuống như bờ. <laughs> ดี๋ยวที่ขึ้นก็กันข้อให้สูงๆเลยพี่น้อง

เดี๋ยตาหฮงเท้นี่ยังไม่ทันได้ถ่ายนะหดนุะหดเน,นาะขอดยามนาไว้ยอะลรพี่น้องเอ้ยส่วนนี้มันขอดบมีคอยมีบุญเนานะตั้งบ่มีบุญเลยแต่ก้าวมีบุญบังไฟปีนี้บ่มีบุญบังไฟ จะซีบ์ปวะน้ำก็เริ่มเติ่มไ้เต็มคันแล้วเจ้าจะซีล์มาเจียมแล้ววา

เขาใช่เนอะเป็นยาวไงดีไะเขาจะดำนาแล้วท่านั่นเขาจะดำนาแล้วแต่เราจะไม่ค่อยได้ดำเลยพี่น้องอยู่บ้านอยู่บ้านเจเลยเขาดำนาแล้วได้แป้งได้บ้านเจเนาะ Nè cái này hay Trời ơi không lấy Hãy ไปไม่ท้องได้ให้ง่ายดำผู้เดียวเนาะโทษแท้โอ้ยบอสได้ซื้อเครื่องมั้งเสียดายดิมือซื้อเครื่องมาก่อนไหมดำน้ำหินนะพี่น้องจะจิ๊บมือเว้ยใกล้แต่มันยังมีขี้ต่อมอ่ะหน้าข้าวเห็นอันนี้ใช่ไหมันนี้ดุลวัลเลยนั่นบอนนั่น Nhay mít liều lặng lẽ bao giờ bữa sau bao giờ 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 giờ bao Nái hoàng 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 nái chạm nái hoàng nái hoàng phụ hoàng nái hoàng nái đại nái hoàng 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 nái Bỏ nhau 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 เอาแสดงว่ามีแต่สามคนใส่ี่คนนี่สิเมื่อกันวันนี้เด้อเอ้ดำหายนะคนเดียวพี่น้องเขาเก็บภาพบรรยากาศบ้านบาเจ็บไว้่ำหรันพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้อง สบายดีพี่นอ้องสบายดีปลุงไปบอปลายพี่น้องเมื่อบอายบายพี่น้องสบายดีเด้อ